สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ เก่งอลิสครับผม
น้ำปิงนภัสกรครับ
<laughs> ครับ
พูดถึงซีรีส์เลยเป็นยังไงบ้างแค่เปิดตัวมามันก็เป็นที่ฮือฮามาก
โอ้ก็อยากจะบอกว่าดีใจมากๆครับ ติดเทรนด์ทวิต กี่วันนะ4 วัน แล้วก็ มีติดความนิยมอีก ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ได้อ่าน ถามว่าทั้งหมดไหมก็ไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็พยายามอ่านให้ครบทุกอันครับ แล้วก็ รับ feedback ทุกอย่างเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาเนาะเรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
อย่างเก่งๆก็รู้ตัวแหละว่าขาดในจุดไหนก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วยเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยก็พัฒนากันต่อไปเนาะครับผม
ครับก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะครับที่แบบให้การ support เขมจิราต้องรอดตัว pilot อย่างดีมากๆนะครับมีทั้งแบบ
ครับผม
วันแรกก็พาพวกเราขึ้นเทรนด์เลยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่วันปล่อยโปสเตอร์ยันวันที่ pilot ปล่อยมาแล้ว4วันแล้วพวกเราก็ได้รับยอดวิวไปเป็นหนึ่งมากกว่าล้านวิวเลยอ่ะ
ครับผม
ซึ่งตัวพวกเราเองที่ยังใหม่กับตรงนี้มากๆก็รู้สึกดีใจมากๆที่แฟนๆแล้วก็ มีหลายๆคนที่เป็นคนนอกด้วยแล้วก็เป็นแฟนนิยายมีแบบหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์แต่ว่าก็มาดูซึ่งพอเราได้อ่านได้เห็นอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆที่
ครับ
ได้เป็น อีกนักแสดงกลุ่มหนึ่งที่คนเฝ้ารอแล้วก็รอคอย support ซึ่งเราแบบ appreciate มากๆแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับที่อยู่เป็นส่วนร่วมของ
ครับ
Pilot เขมจิราต้องรอดนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่พวกเรานักแสดงเนาะที่เป็นส่วนประกอบแต่ว่ามันมีแบบว่า CG มี sound มีแบบหลายๆอย่างที่แบบบิวให้เรื่องนี้มันออกมาแบบมีความเป็นอีสานแล้วก็
ครับ ครับ
ส่งไปถึงคนดูได้ซึ่งเรารู้สึกว่าเราขอบคุณทีมงานมากๆที่ พาพวกเราออกมาบนจอแล้วมันดีมากขนาดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
คนฮือฮามากเลยโดยเฉพาะพ่อครู
ครับ
ยังไงที่ฉากเปิดตัวพ่อครูนี่โอ้โห
ครับ
เราลองพูด character พ่อครูมันเป็นยังไงบ้างในนิยายอ่ะ
Character เหรอครับคร่าวๆก็คือ พ่อครูเป็นคนที่นิ่งแล้วก็สุขุมครับใช่แล้วก็ อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้าง relate กับตัวเก่งแบบพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเก่งก็นิ่งๆครับใช่ๆแล้วก็ ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆครับที่ เก่งไทย TikTok ก็คือมีแต่พ่อครูทั้งนั้นเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่พ่อครูครับไทย TikTok ก็เจอเข็มด้วย ใช่ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนจะบอกว่าพี่ๆทุกคนทำ artwork ใน X ใน TikTok แบบดีมากๆครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
แสดงว่าการที่เขาอวยยศว่า cast ตรง character มันไม่เกินจริง
ครับ ก็อันนี้ก็ เก่งก็บอกไม่ได้เหมือนกันต้องให้พี่ๆตัดสินแล้วกันครับผม
อ่ะจริงๆเก่งกับพ่อครูเหมือนกันตรงไหน
ครับ อ่าเหมือนกันตรงไหนแล้วครับ เข่าไม่ดีครับ
เข่าไม่ ยังไง character เป็นเข่าไม่ดีเหรอยังไง
ครับผม
ล้มเหรอ ยังไงคะ
ครับ
เข่าไม่ดี
ครับเก่งเล่นฟุตบอลเยอะครับเข่าเริ่มไม่ดี
แล้วพ่อครูเขาคือยังไง
ก็เข่าไม่ดีเหมือนกัน
ทำไมเขาคลานมากหรือยังไงลูกเข่าก็
เริ่มอายุเยอะแล้ว
อ๋ออายุเยอะแล้วเข่าไม่ดี
ครับผมครับ
อ๋อเป็น character
ครับ
ครั้งแรกที่พี่ได้ยิน character คือเข่าไม่ดี
<chuckles>
ครับ
เออ น้ำปิงรักษาเข่าเขายังไงบ้างอ๋อไม่ใช่น้ำปิง character เป็นยังไง character ได้เป็น
ถ้าเรื่องเข่านี่เราช่วยพยุงเขาตลอดครับช่วย
ช่วยไปดูอ๋อ
อ่า
แบกเขาตลอด
แป๊บนึงมันเป็นเรื่องไสยศาสตร์หรือเป็นเรื่องกายภาพบำบัด
มันเป็นหลายๆเรื่องรวมกันครับ <chuckles>
<laughs> หลายๆเรื่องรวมกันครับ
character น้ำปิงเป็นยังไงบ้าง
ครับ character เขมจิรานะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เรียกได้ว่าก็เป็นคนสำคัญของเรื่องนี้เหมือนกันเนาะที่ได้รับการช่วยเหลือจากพ่อครูเนาะก็เป็นน้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแบบสู้ชีวิตมากๆแล้วก็เราจะได้เห็นว่าในเวอร์ชั่นของซีรีส์เนี่ยมีการปรับเพิ่มมากขึ้นให้ตัวละครมีความสู้คนสู้กับสถานการณ์มากขึ้นคือจะมีความต่างจากตัวนิยายต้นฉบับนิดนึงแต่ว่ามีการปรับออกมาเป็นเวอร์ชันซีรีส์ที่จะเพิ่มสีสันให้กับตัวน้องเขมแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยมีมิติมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าฝากเอ็นดูแล้วก็ฝากส่งกำลังใจให้น้องด้วยเพราะว่าน้องเจอแบบ วิญญาณเจอผีเจออะไรเรื่องราวเยอะมากคือบอกเลยว่าตอนถ่ายจริงนี่เตรียมตัวจินตนาการถึงแบบสิ่งลี้ลับได้เลยแบบตัวละครนี้ครับ
อ่า
แสดงว่าก็ต้องมีนิมนต์พระทั้งจากที่ก็คือไปไว้ที่
คิดว่าต้องมีในกองน่าจะต้องมีตำแหน่งนี้ในการที่มาช่วยเหลือพวกเราแต่ว่า
ครับ
ก่อนที่เราจะไปถ่ายก็เดี๋ยวน่าจะมีทริปไป
ครับ
ไหว้พระไปทำบุญกันเยอะๆนะเพราะว่าแบบพี่คาริที่เป็นคนเขียนนิยายเนี่ยก็แนะนำว่าจริงๆก็อยากให้น้องๆนักแสดงหรือทีมงานเนี่ยไปทำบุญเยอะๆ
ครับ ครับ
ซึ่ง
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าตอนเขาเขียนนิยายอ่ะเขาก็ไปทำบุญเยอะเหมือนกันครับคือมันค่อนข้าง
เออใช่ใช่ ครับ
มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเขาบางเรื่องเขา based on จากเรื่องจริงด้วยที่เขามาแต่งมันก็เลยต้องมีการทำบุญบ้างอะไรบ้างเพื่อ เพิ่มความสิริมงคลความ
สบายใจ
อ่า
สบายใจหลายๆอย่าง
อ่ะแล้วเรากลัวผีไหม
เอาจริงๆถามว่ากลัวไหมเหรอครับก็กลัวครับแต่ก่อน pilot เราสองคนแบบไปทำบุญกันเยอะมากแบบหลัง pilot ก็ไปทำบุญที่เชียงใหม่มาก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
ก็สบายใจครับแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่เราก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ยังมีอยู่จริงเหมือนกันครับผม
กลัวไหมว่าระหว่างทางจะเจอ เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์
<sighs> ครับก็ เอาเป็นว่า ให้อันนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวทำบุญเยอะๆครับจะได้สบายใจ
พี่ว่าน้ำปิงดูกลัวแล้วนะ
ครับ
กลัวครับเพราะว่าไม่ต้องพูดถึงความกลัวหรอกคือเจอแล้วครับแค่
<laughs>
pilot เราก็เจอหลายๆ
อ่า
อาจจะยังไงอ่ะ
เรื่อง ถ้าพูดก็จะหลายเรื่องมากแต่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าการมาถ่ายซีรีส์ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อเรื่องของวิญญาณอะไรก็ตามคือมันเป็นจริงนะที่เราจะต้องแบบให้ความเคารพแล้วก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆอย่างเช่นบทสวดหรือว่าบทอะไรที่ต้องใช้อะไรเงี้ยบางทีเราต้อง concern เรื่องนี้ด้วยเราก็ได้รับ
ครับ
feedback อะไรมาเนาะซึ่งก็นั่นแหละครับน่าจะต้องไปเตรียมตัวเพราะว่าเราก็กลัวมาเหมือนกันครับ
แต่ว่าอย่างของเก่งนี่ก็คือเขา
อะไรนะครับ
คาถาที่ใช้พูดอะคือเป็นคาถาจริง
ใช่ใช่ครับก็คาถาที่ใช้ก็พี่ๆก็ทำการบ้านมาครับในเรื่องบทแล้วก็ให้เก่งสวดจริง เป็นคาถาจริงๆครับก็ อยากจะบอกว่า เราตอน ก่อนถ่ายเราก็จะมีการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเจ้าที่ว่า ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงครับแล้วก็หลังเสร็จเราก็ไหว้ เราก็เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเคารพบทสวดครับก็มีการขอขมามีการทำพิธีเรียบร้อยแล้วครับก็สบายใจเหมือนกันครับ
เขมจิรามันจะรอดไหมเนี่ย มันจะรอดไหมหรือมันจะไม่รอดเนี่ย
ต้องรอดครับผม
ต้องรอดครับ
ต้องรอดครับ
เออ
เพราะว่าพ่อครูช่วยเต็มที่
เต็มที่อยู่แล้วครับ
เต็มที่เนอะ
ครับ
ก็ถ้าไม่รอดก็
ดูหน้าน้ำปิงกังวลมาก จริงๆมันมีให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะด้วยความที่มันเป็น
<laughs>
relate กับเรื่องจริงด้วย
ครับผมให้กำลังใจกันและกันใช่ไหมครับก็คือก่อนถ่ายอย่างที่บอกว่า เราก็มีการคุยกันตลอดครับว่าเราจะทำการบ้านในจุดนี้ยังไงครับก็ พยายามคุยกันให้เยอะแล้วก็มีการคุยกันเรื่องบทด้วยมีการคุยกันเรื่องตัวละครด้วยครับก็ทำให้เราสบายใจเนาะก็บอกน้องว่าแบบเต็มที่แหละไม่ต้องกดดันตัวเองครับผม
ก็นั่นแหละครับส่วนของน้ำปิงน้ำปิงก็รู้สึกว่าพวกเราสองคนก็ support กันดีมากๆแบบตั้งแต่แรกที่เรารู้จะได้เล่นเรื่องนี้เราก็ไปทำการบ้านกันมาเนอะ
ครับ
จนถึงวันที่เราไปถ่ายจริงๆเราก็ยังรู้สึกว่า เราก็ยังให้กำลังใจกันตลอดแบบว่า ไม่ว่าจะถ่ายดึกแค่ไหนเราก็จะอยู่เฝ้าส่งกันจนถึงแบบซีนสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากจะ
ใช่
อยู่ด้วยกันในเวลาที่มันสำคัญมากๆอย่างเช่นวันถ่าย pilot อะไรเงี้ยเราก็จะคอยแบบตบหลังกันตลอดว่าวันนี้เก่งมากนะอะไรเงี้ย
อย่ากลัวนะอย่ากลัวนะ
ใจดีสู้กับ สักอย่างหนึ่งครับ
สิ่งที่มองไม่เห็นเหรอ
เออ
สิ่งที่มองไม่เห็น
เออไอ้อย่างเงี้ยความกลัวกับความจิ้นมัน balance กันยังไงอะ
อ่าจริงๆครับ
ตั้งแต่พี่ฟังมามีแต่ผี
คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ
ขนมหวานกันด้วย
อ่า คือจริงๆแล้ว คู่เราเป็นคู่ที่แบบสบายใจกันมากกว่าครับเวลาทำงานก็จะรู้ว่าแต่ละคนโฟกัสจุดไหนแล้วก็พยายามทำตัวให้ออกมาสบายที่สุดครับปล่อยให้มันเป็นเรื่องของณ moment นั้นของซีนนั้นครับแล้วก็ ก็พยายามให้กำลังใจกันตลอดครับถ่ายเสร็จก็พยายาม ให้กำลังใจว่าเก่งมากๆอะไรแบบนี้ครับใช่
มันกดดันมาพอมันยังมาแค่ pilot คนก็รู้สึกว่าอยากดูแล้วอะ
ถามว่ากดดันไหมก็ปฏิเสธไม่ได้อีกรอบหนึ่งครับว่า ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่ๆที่เป็นแฟนๆในบ้านพี่ๆนอกค่ายหรือพี่ๆที่เป็นแฟนนิยายก็มีความคาดหวังเหมือนกันก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับแล้วเราก็ทำการบ้านเยอะเยอะมากๆครับก็อย่างเก่งตอนนี้ก็ พยายามอัพหุ่นอยู่ครับพยายามอัพหุ่นอยู่แล้วก็พยายามหา หาหนังหรือ เปิดดู YouTube ที่เป็นเกี่ยวกับพิธีพยายามแบบซึมซับให้ได้มากที่สุดครับผม
แต่ว่าอัพหุ่นแต่ว่าภาพเซ็นแฟชั่นของเราหลายคนรู้สึกว่าอยากให้อาจารย์ลงของ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเราเขินไหมกับแฟชั่นเซ็ตนั้นรู้สึกว่าคนวีดวาดมาก
ครับ เขินมากๆครับผมหมายถึงแฟชั่นไหนครับ
แฟชั่นที่รู้สึกว่ารับลมร้อน
รับลมร้อนเหรอครับอ๋อ
เออ นึกออกใช่ไหม
ครับผมก็เอาจริงๆแล้วแฟชั่นเซตนั้นก็ถ่ายไว้นานแล้วครับก็เขินๆตัวเองนิดนึงครับแต่ก็ ขอบคุณพี่ๆมากๆครับที่ชื่นชอบครับก็ <laughs> พูดยังไงดีก็ดีใจครับผม
เก่งต้องบิวให้มากกว่านั้นป่ะเมื่อกี้บอกว่าต้องบิวหุ่นอีกเพราะอะไรอ่ะ
เก่งรู้สึกว่า character อาจจะต้องตัวใหญ่กว่านี้ครับอาจจะต้องมี body ที่แบบเป็นมัดกล้ามกว่านี้ lean กว่านี้ครับใช่ผม
แต่ไม่กระทบกับข่าวเราเนอะ
อ๋อ
ออกเยอะขนาดนั้นพี่เป็นห่วง
ไม่กระทบครับผมมีโค้ชอยู่ครับโค้ชเต้ครับใช่เขาเป็นเทรนเนอร์เขาดูเรื่องนี้ได้ครับผม
อ๋อ
เข็มจิราเราเนาะ1 ล้านวิว
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ ขอบคุณมากๆครับรู้สึกขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ยังมีความรู้สึกตกใจอยู่เพราะว่าวัน
วันเนาะ
ใช่สี่วันใน moment ที่มันครบ1 ล้านเนี่ยพวกเราก็ยังไม่หลับไม่นอนกันน่าจะเป็นเวลาประมาณ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งกว่าๆครับ
กว่า
อยู่ด้วยกันอยู่เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดมันคือเวลาตี 1:27ที่ครบ1ล้านวิวเพราะว่าเรานั่งน้ำปิงนั่งนับดูเวลาจริงๆแล้วก็
ๆโอ้โห ใช่ใช่ใช่
หนึ่งตัวแล้ว
รู้สึกว่าเราก็ตื่นเต้นไปกับแฟนๆของเราครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนแบบไม่หลับไม่นอนพี่ๆกะเช้ากะเที่ยงกะเย็นกะดึกกะอะไร
ครับ
ก็คือเข้างานกันได้ตรงเวลา
ก็ตาม เข้างานกันตรงเวลา
เข้างานตรงเวลา
ปั่นกันเต็มที่
ครับ
เต็มที่แม้ว่ามันจะเป็น อะไรที่มันแบบ ยากสำหรับเราเหมือนกันแต่ว่าพี่ๆก็สามารถแบบช่วยให้พวกเราได้รับสิ่งนี้มาซึ่งพวกเราก็ appreciate มากๆแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณชาวโอโอขอบคุณชาวติดฝนแล้วก็พี่ๆแฟนนิยายแฟนคลับทุกคนที่ วนเวียนเข้ามารับชม
ครับ
pilot ของพวกเรานะครับยังไงก็ ขอบคุณมากๆครับแล้วพ่อครูอะครับขอบคุณอะไรบ้าง
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้ทั้ง feedback ทุกคอมเมนต์เลยก็พวกเราก็จะทำนะ สัญญาว่าจะทำงานกันอย่างเต็มที่ครับทำงานกันอย่างหนักเพื่อทำให้เขมจิราต้องรอดออกมาให้ดีที่สุดครับผม
เราพูดอีสานแบบโอ้โห
ครับ
เราพูดอีสานคล่องมากยังไงเซพ่อครู
ครับ เอาจริงๆแล้วคือ เมื่อก่อนเก่งฟังเพลงอีสานเยอะครับใช่ครับช่วงที่แบบ ภาพยนตร์ไทบ้านออกมาแรกๆเลยเก่งก็ชอบมากๆแล้วก็ฟังเพลงอีสานเยอะมากๆครับบวกกับ ที่ภาคเหนือก็มีเก่งมีเพื่อนที่เป็นคน
ถ้าแต่เราเป็นคนเหนือนี่
อีสานด้วยใช่ครับ
แต่ว่า
คือภาคเหนือมีหมู่บ้านหนึ่งที่พูดอีสานอยู่แล้วเพื่อนเก่งคือ เท่าที่รู้จักประมาณ10-20 คนคือพูดอีสานหมดเลย
อ่า
ใช่ครับเราก็พอได้สำเนียงมาบ้างบวกกับก่อนถ่ายเรามีเพื่อนที่อยู่อุบล ครับผมก็โทรไปคุยกับเพื่อนตลอดว่าเออพอสำเนียงอุบลอ่ะมันต้อง accent คือยังไงเรา
accent
Accent
ครับผมก็ถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็สอนมาครับก็พยายามทำการบ้าน ให้ดีที่สุดครับเพื่อให้เป็นตัวละครนั้นอย่างสมบูรณ์ก็
สรุปก็คือตอนนี้พูดเหนือไม่ได้แล้ว
ครับ ก็พอพูดได้บ้างครับเออ
ผมพูดได้ปะ
ครับ
แต่เป็นคนเหนือนะ แต่ถ้าพูดอีสานได้โอเคสำเนียง
<laughs> ครับ
accent ได้
ครับ
คราวที่แล้วเนาะโทมัสก้องเขาแอบแซวเรื่องซีนขนมหวานเรา
อาเห็นแล้วครับ
นี้จะเป็นตำนานแทน ยุง
ครับ
แทนอยากเป็นยุงของเขาแล้วเออยังไงสิ ฝากไปถึงหน่อยนะ
คิดว่าไม่น่าแทนกันได้เพราะว่าตำนานยุงหรือว่าตำนานหอมหัวรักหน่อยเนี่ยมันก็ legendary มากๆซึ่งก็เราก็เฝ้ารอดูเนาะฉากนี้เหมือนกันว่าแบบในซีรีส์จริงๆมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็
ครับ
ถ้าเป็นอันนี้ต้องถามพี่เก่งละกันว่ารู้สึกยังไงที่โดนแซวเพราะว่าพี่พระเอกเขาก็แซวพี่พระเอกเหมือนกัน
ครับ ก็รู้สึกว่ายอมไม่ได้ครับเพราะผมรู้สึกว่า หอมหัวรักหน่อยมันเป็น signature ที่แบบมันขึ้นใจผมมากๆแล้วผมก็ยังติดตาติดใจกับซีนนั้นอยู่เลยก็เป็นซีนที่น่ารักมากๆครับผม
แต่เราก็จะแค่ช่วงกินขนมหวานเราจะไม่มีแบบว่าหอมหัวเขมจิราใช่ไหมไม่หอมหัวสู้ใช่ไหม
ก็ เดี๋ยวรอดูในเขมจิราต้องรอดแล้วกันครับว่าจะมีซีนหอมหัวเขมไหมครับผม แต่ก็อยากจะฝากซีรีส์กี่หมื่นฟ้าด้วยครับก็ อยากจะบอกว่าซีนนี้ก็เป็น signature ของกี่หมื่นฟ้าเหมือนกันครับผมใช่
ก็นั่นแหละครับก็หวังว่ากี่หมื่นฟ้าก็อาจจะมีฉากกินขนมหวานบ้างเหมือนกันนะครับ
อ่า
ถ้ามีก็จะรอดูว่าจะกินขนมหวานอะไรจะกินกล้วยบวชชีไหมนะหรือว่าจะกินขนมอย่างอื่นก็รอดูนะครับน้องก้องน้องที่รักแล้วก็พี่หมื่นฟ้า
ครับ ครับ